สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาป้อนมันญี่ปุ่นนึ่งกันนะคะ เด็กๆ ขนมโปรดของเด็กๆเลยนะคะ เราจะมาป้อนกันนะ นี่มื้อเย็นก็กินไปละ บ้านไหนที่ ยังไม่เคยป้อนลองซื้อมาป้อนน้องดูนะคะ ซื้อแบบต้มจากเซเว่นก็ได้แล้วพอน้องทานก็ค่อยไปซื้อเป็นกิโลมานึ่งเองนะคะ นึ่งเองจะเนื้อหนึบและอร่อยกว่าต้มนะคะ ต้มจะจืดแล้วก็เละนะคะ ถ้านึ่งนี่คือเนื้อมันจะหนึบกว่า หวานกว่านะคะ โลละ80 บาทค่ะ เด็กๆก็กินประมาณแบบ3ตัว2หัว ถ้าหัวเล็กก็ประมาณ4หัวนะคะ เป็นขนมธรรมชาติด้วยก็อย่าให้ทานเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นแป้งแล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ ก็ดูด้วยเช็คด้วยนะคะ ว่าน้องอ้วนไปหรือเปล่าหรือเป็นเบาหวานไหมอะไรไหมนะคะ ก็ป้อนพอแบบให้พอทานนะคะ จะได้ลดการกินขนมสังเคราะห์นะคะ กินขนมธรรมชาติกันบ้างดีกว่า เมอแรงนั่งลงลูก เราจะมีมันต้มฟักทองต้มนะคะ แครอทต้ม ที่เด็กๆทานอยู่ตอนนี้นะคะ ลูกอะ มันเผาด้วย ก็เอามันไปเผานะคะ ถ้าเกิดเดินทางไปข้างนอกนะคะ เราก็แวะซื้อมันเผา มันต้มจากเซเว่นนะคะ แล้วก็บ้านไหนที่ยังไม่เคยให้น้องทานนะคะ ป้อนคำเล็กๆก่อนเพราะว่าเขาจะหนืดคอมากนะคะ อย่าลืมเตรียมน้ำให้น้องด้วยนะคะ เวลาต้มห้ามใส่เกลือนะคะ น้องจะได้ไม่เป็นโรคไตเนาะ อึ๊บ ขอโทษทีลูก ชิ้นมันใหญ่ไป อ่ะลูกอ่ะ กัดเก่งมากเก่งมาก อ่ะลูกอ่ะ พี่แต้มน่าจะอิ่มแล้ว เพราะว่ามื้อเย็นเพิ่งทานไปนะคะ ตอนนึ่งเสร็จใหม่ๆก็มารอหน้าเตากันเลย ก็เลยให้กินไปอยู่2หัวเล็กนะคะ อันนี้เพิ่งกินข้าวไปคงอิ่ม พี่แต้มคงอิ่มละ อ่ะลูกอ่ะ เวลาให้ก็บี้แบบนี้นะคะ บี้ให้เนื้อมันฟูนิดนึงนะคะ น้องจะได้กัดง่ายๆ พี่แตมอิ่มหรือยังลูก อ่ะ งั้นก็ให้เมอแรงนะ พ่อลูก พ่อลูก มานี่กินหรือเปล่า ถ้ากินมาเร็วๆ โอป้าไม่สนใจ ใครมาไม่สนใจ มาเร็วๆ จะกินมาเร็วๆ มาเข้าที่ พี่แตมมา เมอมา นั่งลง จะกินเข้าที่ดีๆ
รันเหงื่อแล้วก็ดีแล้ว
ใช่ค่ะ อึ๊บ เอาลูกอ่ะ
เงียบ
อ๋อแม่ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ก็เลยปิดพัดลมก็เลยเงียบปิดทีวี แต่ไม่มีเสียงรบกวนที่บ้านดูทีวีเสียงดัง
เฮ้ยวะ ใครโวยวายวะ นักเลงเหรอวะ
อิ่มหรือยังเหมือนจะอิ่มกันแล้วปะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บอ่ะลูกอ่ะ
ใครเป็นนักเลง
หมดอ่ะ
ใครเป็นนักเลงบอกได้
พี่แจม อ่ะลูกอ่ะ เสียงกินกันเจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะลูกอ่ะ หัวนี้หัวสุดท้ายแล้วนะเนี่ยพอแล้ว มันร้านนี้เขาหนึบดีนะเนี่ย อ่ะลูกอ่ะพี่แตมอีกแล้ว อ่ะลูกอ่ะ อ่ะพี่แตมอิ่มแล้ว อ่ะพอแล้วเนาะพอแล้ว อ่ะลูกอ่ะ พี่แตมไปกินน้ำละ บอแบ๊หมดแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้ว บอแบ๊เก่งมากลูกรู้เรื่อง ไปแล้วไม่สนใจละ